ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ รีวิวรถไถรุ่น คูโบต้ารุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด มีทั้งตัว ดี ที แล้วก็มีทั้งตัว เอส พี นะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง เย็นวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ขายเงินสดหรือว่าลูกค้ายื่นกู้ผ่านธกสใกล้บ้านมานะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด คันนี้เป็น เอส พี ค่ะ จดทะเบียนปี ห้าเจ็ด นะคะ ตัวรถใบดันดินแล้วก็มี ผานพวนใหม่ของตราเพชร ยี่สิบสองทับห้า นะคะ แล้วก็ใส่ยางใหม่ให้อีกสี่เส้น เก็บเช็คสภาพไว้พร้อมใช้ทั้งงานสีระบบไฟต่างๆค่ะ สลงสลัก แขนลงแขนลากต่างๆนะคะ ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ได้ยางใหม่สี่เส้น ได้หางใหม่ด้วย แล้วก็ได้เก็บระบบทั้งหมดนะคะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อีกคันนึงเป็นตัว ดี ที นะคะ แต่ว่าติดสติกเกอร์ เอส พี เสาหลังคาเขาจะเป็นแบบกลมค่ะ ถ้า เอส พี เขาจะเป็นแบบเหลี่ยมนะ ตัว ดี ที คันนี้ตัวรถใบดันดินแล้วก็มีผานพวน แต่ว่ามาแค่สี่ใบ ใบยี่สิบสี่ สี่ใบนะคะ เก็บเช็คสภาพทำสีไว้พร้อมใช้ยางหน้ายางหลังอยู่ราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ระบบไฟต่างๆทั้งงานสี ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวไปดูการทำงานทั้งสองคันกัน เอาตัว ดี ที ก่อนนะคะ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อันนี้เจ้าของร้านรีวิวเองนะคะ รีวิวเอง ขับเองค่ะ วันนี้ ระบบไฮดรอลิกต่างๆค่ะ ลูกค้าสามารถมาชมมาทดลองขับที่หน้าร้านของเราได้ทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดค่ะ แปดโมงเช้าไปจนถึงเกือบจะหกโมงเย็นค่ะ หินนะคะ ดิน ดินเหนียว ดินลูกรัง ดินหิน ค่ะ ไถไม่ลง มันไม่มีพื้นที่รีวิวนะคะ ของร้านของเรา เป็นพื้นที่ อ่า ดินถมเพื่อจะปลูกสร้างค่ะ สี่เจ็ด ดี ที ก็เครื่องยนต์สี่สูบค่ะ ต่างราคา ต่างสเปคนะคะ งบน้อยเอาตัว ดี ที ไป งบสูงเอาตัว เอส พี ไปค่ะ ค่ะ พวกลูกหมากลูกปืนนี้ทางร้านก็เอ่อทำให้ครบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ระบบไฟต่างๆค่ะ ไฟหน้าไฟตาไฟเลี้ยวติดหมดค่ะ ถ้าไม่ติดแม่ค้าก็แก้ไขให้มันติดนะคะ ดูหาง ค่ะ เพลาปั่นเจ้าของเดิมไม่ค่อยใช้นะคะ ใช้ไปนิดเดียวยังไม่ค่อยสึกค่ะ ส่วนหู ตัวหูโซ่นี้ผ่านการตัดเชื่อมมาเรียบร้อยนะคะ เป็นปกติของตัว ดี ที ค่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ไปดูฝั่งของหม้อน้ำกัน เครื่องไม่มีอายนะคะ พอดีมันมีตัวบังมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าเครื่องไม่มีอายค่ะ สลักคู่หน้าก็ใส่ให้ใหม่นะคะ ลูกหมากลูกปืนเรียบร้อยดีค่ะ สามแสนสามหมื่นห้าพันบาทค่ะ ลดลงมาจากรีวิวครั้งที่แล้วประมาณ สามสี่ วันก่อนนะคะ ที่ลงไว้ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ปรับลงมา หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ท่านไหนสนใจก็รีบจับจองเลยนะ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที ค่ะ ไปดูตัว เอส พี ค่ะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ปี ห้าเจ็ด ยางใหม่ สี่เส้น เซ็ตระบบให้เรียบร้อย สลักคู่หน้าก็ให้มาใหม่ค่ะ ผานก็ให้เป็นผานใหม่เลย แขนกลางค่ะ แขนกลาง แขนซ้าย แขนขวา ชุดไฟท้าย ไฟเลี้ยว ไฟสองผาน มีให้ครบนะคะ งานสีเรียบร้อยดีค่ะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ค่ะ แต่คันนี้ดังชัดเจนค่ะ ไฟตา ไฟท้าย ไฟเลี้ยว ระบบหาง หางขึ้นลงเร็วตามคันโยกค่ะ หางใหม่ตาเพชรใบยี่สิบสองนิ้วห้าใบนะคะ ได้ใหม่ทั้งหมดเลยเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เครื่องยนต์สี่สูบ คือรถมันเก็บสภาพแล้วมันก็ไม่ ไม่ได้รีวิวอะไรเยอะแยะมากมายเนาะ มันไม่เหมือนรถตามสภาพที่จะต้องบอกจุดตำหนิต่างๆนะคะ รถหน้าร้านก็มีหลากหลายรุ่นนะคะ ตั้งแต่ สามสิบสอง แรง เอส พี สี่สิบ เอส พี ห้าสิบ ดี ที ห้าสิบ เอส พี เอ็ม ยู ห้าห้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ฟอร์ด ห้าพัน เอ้ย ฟอร์ด หกพันหก จอห์นเดียร์ ห้าสาม อ่า จอห์นเดียร์ ห้าสาม ขายไปละ จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี ค่ะ รถเกี่ยวข้าว ดี ซี หกศูนย์ เค อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ เครื่องอัดฟาง หนึ่งสามห้า แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะคะ ตัวขุดมันตัวยกล่องผานพวน ริปเปอร์คาดสปริง ผานบุกเบิกต่างๆค่ะ โรตารี่ตัวตัดหญ้า มือหนึ่งมือสองก็มีค่ะ ค่ะ ชอบคันไหนก็เลือกได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว ดี ที หรือว่าตัว เอส พี ค่ะ แกนเพลาปั่นนี้ยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะ เดี๋ยวไปดูพวกหม้อน้ำกันต่อ